รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดและวิธีรักษาโรคต้อชนิดต่างๆ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ต้อเนี่ยเป็นภาษาไทยโบราณหมายความว่าตาหรือโรคของตาปกติจะมี4ต้อหลักก็คือต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกและก็ต้อหิน
การเกิดต้อลมและต้อเนื้อนี่มีสาเหตุมาจากอะไรครับ
ต้อลมและต้อเนื้อเป็นโรคในกลุ่มเดียวกันก็คือภาวะที่เกิดการระคายเคืองบริเวณเยื่อบุตาขาวเป็นระยะเวลานานสิ่งระคายเคืองที่พบบ่อยในบ้านเราก็คือลมฝุ่นและก็แสงแดดโดยเฉพาะอย่างยิ่งแสงอุลตราไวโอเลตจะทำให้เกิดการหนาตัวของเยื่อตาขาวข้างๆตาดำจะมีลักษณะเป็นก้อนหรือบางทีก็จะเป็นแดงๆซึ่งถ้าการหนาตัวของเยื่อตาขาวอยู่เฉพาะบริเวณตาขาวเราจะเรียกภาวะนี้ว่าต้อลมถ้าการหนาตัวนั้นยังคงเป็นต่อเนื่องเรายังคงโดนสิ่งระคายเคืองต่อเนื่องไปก็อาจจะทำให้ภาวะหนาตัวของเยื่อตาขาวเนี่ยลุกลามเข้าไปที่บริเวณตาดำเราจะเรียกภาวะนั้นว่าโรคต้อเนื้อเพราะว่าลักษณะเยื่อตาขาวที่เข้าไปในบริเวณตาดำจะมีลักษณะเป็นเส้นเลือดและก็มีเนื้อเข้าไปต้อเนื้อแม้ว่าจะเป็นชื่อว่าต้อเนื้อไม่ได้เกี่ยวกับการทานเนื้อแล้วเป็นหรือไม่ได้เกิดจากเวลาเป็นแล้วต้องห้ามทานเนื้อเพราะแสลง
และวิธีการรักษาล่ะครับ
ต้อลมและต้อเนื้อก็รักษาที่ต้นเหตุก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดระคายเคืองเราก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นทั้งลมฝุ่นและก็แสงอุลตราไวโอเลตในแสงแดดถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ภาวะระคายเคืองที่เป็นอาการของโรคต้อลมและต้อเนื้อก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นภาวะการอักเสบทำให้มีอาการแดงบริเวณต้อลมหรือต้อเนื้อก็จะไม่เกิดขึ้นการลุกลามของต้อลมและต้อเนื้อเข้าไปในตาดำก็จะไม่เกิดขึ้นสำหรับในกรณีคนที่เป็นต้อเนื้อเยอะๆอาจจะเข้าไปจนเกือบถึงกลางตาดำจักษุแพทย์ก็อาจจะพิจารณาว่าจำเป็นต้องลอกออก
แล้วสาเหตุของการเกิดต้อกระจกล่ะครับ
ต้อกระจกเป็นโรคที่เกิดจากเลนตาของมนุษย์ดวงตาของเรามีเลนส์คล้ายๆกล้องถ่ายรูปซึ่งเลนส์นี้ตอนเกิดใหม่ๆมักจะใสและก็มีการขุ่นขึ้นเรื่อยๆตามอายุการใช้งานเช่น50 ปี 60 ปี 70 ปีเลนส์ก็จะเริ่มขุ่นเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองภาพความใสก็จะลดลงเริ่มเห็นเหมือนเป็นหมอกบังโดยทั่วไปมักจะเป็นตามอายุจากการใช้งานมาหลายๆ10 ปีหรืออาจจะเกิดจากการโดนรังสีอุลตราไวโอเลตในแสงแดดเป็นจำนวนมากในคนที่ทำงานกลางแจ้งโดยไม่ได้ใส่แว่นกันแดดป้องกันหรือไม่ได้ใช้ร่มก็อาจจะทำให้เกิดต้อกระจกเร็วขึ้นหรือในบางคนก็อาจจะเป็นจากคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นโรคเบาหวานก็อาจจะทำให้เป็นต้อกระจกเร็วขึ้นหรือการใช้ยาพวกสเตียรอยด์นอกจากนั้นในคนที่มีอุบัติเหตุกับดวงตาเช่นนักมวยที่โดนกระแทกบ่อยๆหรือในบางคนอาจจะเป็นแต่กำเนิดเลยก็ได้ทั้งจากกรรมพันธุ์หรือการติดเชื้อหัดเยอรมันมาตั้งแต่ในท้องมารดา
ซึ่งวิธีการรักษามีดังนี้
จักษุแพทย์จะใช้คลื่นเสียงไป ละลายตัวเลนส์ที่ขุ่นแล้วก็ดูดออกแล้วก็จะใส่เลนส์แก้วตาเทียมใหม่เข้าไปให้ซึ่งเราไม่ต้องไปดูแลหรือไปยุ่งอะไรกับมันเลยอายุการใช้งานก็อยู่ได้ตลอดชีวิต
และต้อหินเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
เป็นโรคที่มีอันตรายสูงสุดใน4ต้อเพราะว่าเป็นสาเหตุตาบอดอันดับหนึ่งของคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกที่ไม่สามารถรักษาให้กลับมามองเห็นได้ต้อหินเกิดจากภาวะที่ความดันในลูกตาสูงขึ้นเลยทำให้ตาแข็งคนสมัยก่อนเลยเรียกโรคนี้ว่าต้อหินเมื่อความดันในลูกตาสูงขึ้นจะไปกดขั้วประสาทตาที่อยู่ด้านหลังทำให้มีการเสื่อมแล้วก็ทำให้ค่อยๆตาบอดแล้วก็มองไม่เห็นไปในที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคต้อหินก็คือในคนที่มีความเสี่ยงเช่นมีกรรมพันธุ์คนเป็นโรคต้อหินในครอบครัวคนที่ใช้ยาพวกสเตียรอยด์ประจำหรือคนที่เป็นเบาหวานหรือในคนที่อายุเกิน40ปีทุกคนควรจะได้รับการตรวจตากับจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละ1ครั้ง
วิธีการรักษาต้อหินล่ะครับ
ถ้าความดันในลูกตาสูงเกินกว่าระดับปกติคุณหมอจะแนะนำวิธีการรักษาซึ่งส่วนใหญ่จะสามารถควบคุมหรือรักษาได้ด้วยการใช้ยาหยอดตา
และนี่คือคำแนะนำจากจักษุแพทย์ในการรักษาต้อชนิดต่างๆ
จะเห็นได้ว่าทั้งโรคต้อลมต้อเนื้อต้อกระจกและต้อหินมีวิธีการรักษาที่พิสูจน์แล้วว่าได้ผลดีและก็ปลอดภัยตามลักษณะของโรคเพราะฉะนั้นหากมีการโฆษณาชวนเชื่อว่ามีการรักษาโดยการใช้ยาครอบจักรวาลการใช้อาหารเสริมหรือการไปนวดกดตารวมถึงการนำพืชผักหรือผลไม้มาหยอดตานอกจากจะไม่เกิดประโยชน์ยังอาจจะเกิดอันตรายกับดวงตาได้
ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์